สวัสดีครับผู้ชมครับสำหรับคนที่จะเดินทางไปต่อเครื่องที่สนามบินชางงี
ฝั่งนี้
นะครับประเทศสิงคโปร์คุณผู้ชมต้องดูเลยครับคลิปนี้ครับ
สนามบินชางงีสิงคโปร์
เพราะว่าครั้งแรกที่แอดมินไปนะฮะจะบอกว่า เกือบตกเครื่องครับ
ก็
เพราะว่าการจองตั๋วเครื่องบินนะครับระหว่าง flight จากกรุงเทพไปยังสิงคโปร์และจากสิงคโปร์ไปยังสนามบินปลายทางนั้นนะครับ มันห่างกันแค่สามสิบนาทีเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ plan ดีๆหรือว่าไม่โชคดีแบบว่า terminal อยู่ใกล้กันแล้วก็ผมบอกเลยครับว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตกเครื่องแน่นอนครับ เนื่องจากอาณาบริเวณพื้นที่ของสนามบินแห่งชาติสิงคโปร์นั้นมีพื้นที่ค่อนข้างจะ
โอ้ยนี่มัน Terminal สาม เอ
กว้างใหญ่ไพศาลมากคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับ
Terminal สาม เราต้องไป Terminal สอง
ในการที่เราที่จะเดินทางไปต่อ
ครับ
terminal นะครับหมายความว่า
อันนี้ Terminal
สมมติว่าเราบินมาลง terminal A ใช่ป่ะแล้วก็จะไปต่อเครื่องที่
ผมมาลง Terminal สาม
terminal F อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับ
ไป Terminal
การเดินทางเชื่อมต่อระหว่าง terminal นั้นสำคัญมากคุณผู้ชมครับมันไกลเหลือเกินครับคุณผู้ชม
ไปเลยครับ
คุณผู้ชมคนไหนต้องการที่จะเดินเท้านะครับจาก terminal A ไปยัง terminal ปลายทางที่ตัวเองต้องการที่จะเดินทางไปเช่นนะครับต้องการเดินทางไปยัง terminal F อะไรเงี้ยนะครับ
เอสี่ อ๋ออ่านี่คือเครื่องบินผมนั่งมา
ต้องเดินโอ้ยประมาณสักเกือบสามสิบนาทีคุณผู้ชม
ไปหา Terminal สองกัน
จริงๆแล้วคลิปนี้ผมตั้งใจที่จะทำเอาไว้นะครับเพื่อ
ไปยังไง เดินดูก่อน นี่เราต้องไปหา
นะครับ เป็นแหล่งข้อมูลหากคุณผู้ชมหรือ
จุดขึ้นรถไฟ
เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่เดินทางไปยัง
รถไฟฟ้าครับรถเวียนรถฟรี
สนามบินสิงคโปร์แล้วต้องการที่จะต่อเครื่องบินไปนั่นนู่นนี่
ถ้ามีเวลาก็นั่งเล่นได้ทั้งวันนะครับ
terminal นั่นนู่นนี่นะครับ
แต่ต้องเผื่อเวลามาด้วยนะเพื่อน
แล้วแบบเออเอองงทำไงดีนะครับ
Terminal สาม
ผมเชื่อว่าสิ่งแรกที่ทุกคนคิดถึงคงจะต้องเป็นแบบ
อ่ะเดี๋ยวผมเดินหา
อ่า YouTube แน่นอนนะครับผมก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้ไว้ให้ดูนะครับว่า
หา หารถไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย
มันจะมีวิธีการเดินทางจาก terminal หนึ่งไปยังอีก terminal หนึ่งซึ่งอยู่ อีกฟากฝั่งอาคารได้ยังไงนะคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวค่อยหารถไฟ ไหนวะ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปกับพรรคพวกครับผู้ชมนี่เพิ่งจะเดินทางมาถึงสิงคโปร์เลยอ่ะไปด้วยกันครับ
ไปก่อน
ในการเดินทางเชื่อมต่อระหว่าง terminal นะครับ อของสนามบินแห่งชาติสิงคโปร์นะครับ
เวียดนาม
มีอยู่สองวิธีคุณผู้ชมวิธีแรกนะครับ
ไป
หากคุณผู้ชมมีเวลาและขยันเดินนะครับคุณผู้ชมจะสามารถที่จะ
เรียกครับ
เดินเท้าก็ได้คุณผู้ชมนะครับ
มีป้ายบอก
การเดินทางหรือว่าเดินเท้าระหว่าง
Skytrain to Terminal สอง
terminal ของสนามบินแห่งชาติสิงคโปร์นั้นค่อนข้างจะ
E หนึ่งถึง E ยี่สิบแปด F สามสิบ
สะดวกสบายและมีข้อมูลที่ชัดเจนคุณผู้ชมนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะหลงฮะเขามีป้ายบอกทางแล้วก็มีป้ายบอกชัดเจนมากคุณผู้ชมเดินไปมั่วๆก็ถึงครับ
F สามสิบ ยี่สิบสี่
หรือในอย่างที่สองนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีเวลาจำกัดเหมือนผมนี่ครับ มีเวลาจำกัดหมายความว่า flight transit นั้นมันใกล้กันมากคุณผู้ชม เรามีเวลาเดินทางจาก Terminal A ไปยัง Terminal F แค่ สามสิบ นาทีอย่างเงี้ย
นี่ครับเรารถไฟ
หรือว่ามีน้อยเวลา
Skytrain เพื่อนเห็นไหม
การ ต่อ flight นะครับที่ค่อนข้างจะกระชั้นกว่านั้นอีกนะครับ
Skytrain Terminal สอง
เราก็สามารถที่จะบริหารเวลาได้นะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีที่การต่อ terminal เนี่ยนะครับการต่อ flight เนี่ยมันมีเวลาที่กระชั้นนะครับ
อ่า
ผมแนะนำเลยครับคุณผู้ชมให้มองหา
นี่ Skytrain to Terminal สองที่ตรงนี้ครับ
นะครับ รถไฟครับรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าเชื่อมระหว่าง terminal ครับเขามีให้คุณผู้ชม
Skytrain ตามไปเลย
สะดวกมากเห็นป้ายชัดเจนเลยนะครับรถไฟฟ้าครับ
ถ้าใครจะไป Terminal A A ก็
คุณผู้ชมเห็นปะมันจะมีคำว่า
สถานีเติมมาได้ครับ
SkyTrain คุณผู้ชมนี่เห็นไหมฮะ
แต่ถ้าจะไป
SkyTrain เอ หนึ่งห้าถึง
Terminal สอง
เอ สองหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
ต้องนั่งรถไฟ
แล้วก็ SkyTrain ทู
ประหยัดเวลา ถ้าเพื่อนๆเลือกเดินก็เดินได้นะครับ
ทีสองทีสอง หมายถึง Terminal สองครับ
แต่ว่าโคตรนานเลย
area Terminal สอง ก็จะเป็นพวกปล่อง
นี่คือ Singapore Changi
Terminal E อะไรอย่างเงี้ยตามป้ายคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับ
International Airport
สิ่งที่เราต้องมองหาก็คือนะครับจุดนะครับ ใช้ในการขึ้นรถไฟฟ้าคุณผู้ชม
มาจาก ต้นคริสต์มาสรอแล้ว
อ่าเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินไปเรื่อยๆนะครับ เราเดินไปเดินไปเรื่อยๆเลยครับผม แต่ในระหว่างนี้นะครับ เนื่องจากสนามบินแห่งชาติสิงคโปร์นั้นมัน คุณผู้ชมบอกตรงเลยว่ามันสะอาดสะอ้านดูดีนะครับ
Skytrain
มาตรฐานยุโรปมากคุณผู้ชม นะครับ เอานี่ไงนะครับ
เวทเ
SkyTrain to Terminal ทีสองนี่ครับ
ไปสถานไปป้ายเดียวครับ
นี่คือจุดที่เราจะมานั่งหรือมายืนรอรถไฟนะครับเชื่อมต่อ
ขึ้นปุ๊บแล้วก็ รถออกแล้วก็พอรถจอดก็ลงเลย
terminal คุณผู้ชม ไม่ต้องกลัวหลงครับขึ้นไปเลยครับมีทางเดียวครับวิ่งไปกลับท่านเองคุณผู้ชม
ไป Terminal สองเดี๋ยวผมจะหารถเวียนทุกสี่นาที
ถ้าหลงให้ย้อนกลับมาโดยการกระโดด
รถไฟฟ้า
ขึ้นรถไฟฟ้านะครับ
ทุกสี่นาที
กลับมาได้ เลยครับไม่ต้องเสียตังค์ครับ
Four minutes
รัฐบาลสิงคโปร์นั้นนะครับ สร้างขึ้นมาให้ผู้โดยสารนะครับ
รถไฟฟ้า
เดินทาง แบบนี้นะครับ เชื่อมต่อระหว่าง terminal ได้ฟรีคุณผู้ชม ไม่ต้องซื้อบัตรอะไรทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะสะดวกสบายครับ
ครับก็รอตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเดินไป
ในระหว่างที่แอดมินกำลังถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปวิดีโออยู่นี่นะครับ ก็เริ่มม
ดูตรงดิวตี้ฟรีที่เพิ่งเดินผ่านมาเมื่อกี้ก่อน
ีนะครับผู้โดยสารนะครับ หรือนักเดินทางนะครับที่
flight ผมจะออกประมาณสัก
จะเดินทางไป terminal นั่น terminal นี่นะครับ
บ่ายสาม
ก็เริ่มมากระจุกกันแล้วนะครับเพื่อรอรถไฟฟ้าเพื่อจะเชื่อมไปยังอีก terminal หนึ่งนั่นเอง
ยี่สิบห้าแต่ว่า boarding boarding บ่ายสอง สองครึ่ง
นี่เห็นไหม
เดินไปดู shopping mall ก่อน
SkyTrain to Terminal ที
ตรง
สอง นะครับนี่ครับ
ดิวตี้ฟรีผมดู
เราก็ต้องดูว่า Terminal ที สองนั้นมีปล่องอะไรบ้าง
ครับเดินย้อนกลับไป
มี E มี F อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราเช็คข้อมูลมาก่อนคร่าวๆ หรือนะครับ จริงๆไม่ต้องเช็คก็ได้นะครับ มันมีป้ายบอกแล้วคุณผู้ชมนะครับ
รถไฟไป Terminal สองรถไฟฟรีมาแล้วครับแต่ผมจะไม่ไปนะ
ผมบอกแล้วครับว่า สะดวกสบายนะครับผมอะดูนะ
นะครับผมจะเดินไปช้อปปิ้งก่อน
อ่าตอนนี้นะครับ
จะบอกว่า Terminal สองอยู่นู่นครับ
กับคุณผู้ชมเห็น terminal ไกลๆนู่นไหมครับ
นู่น
นู่นครับที่มันเขียนว่า
อาคารนู้นเลย
Terminal สองนู่นเลยครับ ไกลๆนู่นครับ
Terminal สองนะครับ
ไกลไหม
ถ้าใครมา
ไกลเนาะ
ก็ไป Terminal สองก็มา
เอาเรื่องนะครับถ้าหากมีสัมภาระแล้วก็เดินนี่ลำบากเลยคุณผู้ชมแล้วก็
นั่งรถไฟฟรีตรงนี้นะครับมันมันสถานีตรงนี้แหละ
เวลาที่เสียไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ต่อไปมันจะย้อนกลับไป
เพราะฉะนั้น
Terminal
เดี๋ยวเราจะนั่ง SkyTrain หรือรถไฟนะครับ รถไฟฟ้านะครับ
สำหรับคนสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาสนามบินแห่งชาติสิงคโปร์นะครับมันจะเป็นอย่างนี้
รถไฟเวียนนี่แหละนะครับ จาก terminal หนึ่งแห่งนี้นะครับ ไปยัง Terminal สอง
นะครับไกลครับ
ตรงนู้นเลยคุณผู้ชมครับผม
เดินไปได้นะทุกคนแต่ว่ามันไกลหน่อย
นี่ครับ นี่นักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้เดินนักเดินทางนะครับ
เดินข้ามถนน
เริ่มที่จะมากระจุกกันแล้วเพราะว่าอะไรครับเดี๋ยวรถไฟก็มาแล้ว
ไกลนะครับ ช้อปปิ้ง
มันเวียนทุกห้านาทีคุณผู้ชมนะครับรถไฟตรงเวลาเป๊ะๆนะครับไม่ต้องห่วงครับเป๊ะๆคือเป๊ะๆครับไม่มี
คนมากหน้าหลายตาจากหลายประเทศหลายชาตินะครับ
delay ไม่มีขายหมูข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องห่วงครับ
สนามบินแห่งชาติ สิงคโปร์
นี่นี่ครับนี่ครับนี่มาถึงแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวที่เขายืนรอตอนแรกนะยืนกระจุกอยู่ตรงนี้นะครับก็เริ่มที่จะ
ใครจะไป
ขึ้นไปนะครับบนรถไฟอ่ะไม่เป็นไร
เอสิบห้าเอ ยี่สิบเอ็ด
ผมยังไม่ขึ้นหรอกเพราะผมยังพอมีเวลาอยู่เพราะผมรู้แล้วนะครับว่า
นั่งกลับไป สะดวกนะครับก็สะดวกนะ
มันมีรถไฟเชื่อมต่อระหว่าง terminal สบายเลยนะครับ
ดีกว่า
รถไฟจะมาทุกห้านาทีครับยืนรอแป๊บเดียว
สุวรรณภูมิเมืองไทยเยอะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เหลืออยู่นี้ผมก็จะเดิน survey ตาม
อันนี้พูดไม่ต้อง ไม่ต้องอ้อมค้อมไม่เสียเวลาเลยครับจริงๆนะ
สนามบินแห่งชาติสิงคโปร์คุณผู้ชม
ก็ดูแลดีมากเลยเหมือน
นี่ครับเดิน survey ดูซิว่า
สนามบินที่ยุโรป
มีอะไรให้ ช้อปปิ้งบ้างนะครับอยากใช้ตังค์นะครับอยากใช้ตังค์
เหมือนโคเปนเฮเกนเหมือน
ตังค์ก็ไม่ได้จะมีเยอะหรอกครับแต่อยากใช้ ครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปชมด้วยกันเลยครับผู้ชมครับ
โคเปนเฮเกนเหมือน ออสออสโลลุฟฮัน
อ้าว
นอร์เวย์
เมื่อกี้เหมือนจะเห็นแวบๆครับว่ามันมีป้ายที่เขียนว่า Bus to Terminal สี่
Transfer out
คุณผู้ชมนะครับมันก็หมายความว่าเรามี option เพิ่มมาอีกหนึ่ง option นะครับก็คือนอกจากจะใช้การเดินนะครับ
สาวน้อยสิงคโปร์
นั่งรถไฟ Skytrain เมื่อกี้และยังมี
โหหรือเปล่าไม่รู้
option เพิ่มมาคือ option นั่งรถบัสครับผู้ชมครับรถบัสเวียนแหละครับผู้ชมอ่ะไม่เป็นไรครับปล่อยไปก่อนครับทริปนี้เดี๋ยวผมขอ
อันนี้ของฝาก Coffee
ไปเดินช้อปปิ้งขอดูนิดนึงว่าสนามบินแห่งชาติสิงคโปร์นั้นมีอะไรให้ช้อปปิ้งบ้างครับแต่ในคลิปนี้ผมขออนุญาตไม่พูดถึงการใช้บัสนะครับหรือว่ารถบัสนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ลองคุณผู้ชมนะครับสิ่งที่ผมลองแค่การเดินแล้วก็การนั่งรถไฟฟ้านะครับที่เป็นรถเวียนนะครับเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวผมขอ เดินช้อปปิ้งก่อน
ก็อยากให้รู้ว่าเขามีบริการรถสาธารณะด้วยคุณผู้ชมนะครับเป็นรถสาธารณะที่ใช้ในการเชื่อมต่อและเดินทางของนักท่องเที่ยวและนักเดินทางนะครับจาก
แล้วก็ ขึ้น
terminal หนึ่งไปอีกยัง terminal หนึ่งนั่นเองคุณผู้ชมแต่ว่า
ไม่ขึ้นแล้ว
ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันครับ
วันนี้
ก็ถ้าเกิดว่าจะต้องการที่จะใช้รถบัสแล้วก็ต้อง plan เวลาดีนะครับ อ่ะในระหว่างที่ผมยังพอที่จะมีเวลาเดินช้อปปิ้งดู
ก็ เป็นช้อป ช้อปปิ้ง mall แบรนด์เนมแบบไม่ไม่มีภาษีนะครับ
ของแบรนด์เนมนะครับ ที่สนามบินแห่งชาติสิงคโปร์ครับที่ ดารานักท่องเที่ยวนะครับหรือว่า คนมีชื่อเสียงเซเลบบ้านเราครับชอบมามาซื้อของแบรนด์เนมจากสิงคโปร์ก็มาจากที่นี่แหละคุณผู้ชมครับนี่ครับ เดี๋ยวผมขอนี่นี่คือ Hermès คุณผู้ชมนี่ครับได้แต่ดูอยู่ข้างนอกครับผมไม่เข้าไปครับ โอ้ยนี่ครับโอ้โหของแบรนด์เนมคุณผู้ชมครับ
ผู้หญิงมาพอดี
เราถือว่าได้มาดูเป็นบุญหูบุญตานะครับคุณผู้ชม <laughs> ดูข้างนอกครับไม่ดูเข้าไปดูข้างในเดี๋ยวโดนหว่านล้อมให้ซื้อซื้อใบหนึ่งก็ปาดเหงื่อเลยนะครับผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินดูของสวยงามไปก่อนเลยครับผู้ชมครับ อันนี้คืออะไรครับ โอ้ปลาด้าปลาด้าพอได้อยู่พอได้อยู่ปลาด้าพอได้อยู่นี่คือพอได้ยืนดูนะฮะไปเรื่อยๆครับก็ มันหรูมากคุณผู้ชมครับ luxury มากเลยครับ โอ้โหดีอ่ะดีถ้าเปรียบเทียบ
ร้านเนี่ย
ปอนต่อปอนระหว่างสนามบิน
ไม่หิวแล้วแต่เดี๋ยวขึ้นไปบนเครื่องเดี๋ยวเขาให้
แห่งชาติสิงคโปร์กับสนามบิน
มีข้าวให้กินอีก
อ่าสุวรรณภูมิเรานะครับผมต้องบอกเลยว่า
สิงคโปร์แอร์ไลน์มีอาหารไหม
สนามบินสุวรรณภูมิเองก็
ใส่คนเดียว
ก็ก็สวยแหละครับแต่ว่าเนื่องจากว่าสร้างมานานแล้วเนาะ
อืม
คือมันมีหลายจุดที่ต้องปรับปรุงก็ต้องก็ต้องปรับปรุงครับแต่ผมผมก็ยังรักสนามบินสุวรรณภูมินะครับ สวยเหมือนกันครับแต่ว่าบางอย่างก็มันเก่าก็น่าจะ
ระหว่างประเทศ
เปลี่ยนเนาะเพราะมันเป็นหน้าเป็นตานะครับของสนามบิน
ครับมีป้ายบอก
แห่งชาติบ้านเราครับแต่นี่คือสนามบินแห่งชาติสิงคโปร์ครับชางงิครับ
มีป้ายบอก รายละเอียดนะภาษาภาษา ภาษาอังกฤษภาษาจีน
สนามบินแห่งชาติสิงคโปร์ถ้าใครที่ ต้องเดินทางมาต่อเครื่องนะครับ
โย
ที่ต้องใช้สนามบินสิงคโปร์เป็นเป็น hub ที่ใช้ในการต่อเครื่องไปประเทศนั่นประเทศนี่แล้วก็
ผมนะครับ
ผมแนะนำให้ plan เวลามาให้ เผื่อเวลานะครับเผื่อจะมีเวลาเดินช้อปปิ้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับ
Transfer
ก็
ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อยู่นี่
ถือว่าเป็น เป็นการใช้เวลาที่ดีนะครับ
ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อยู่นี่
มัน ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้จะซื้อ
ในสนามบินสิงคโปร์เนี่ยก็ยังมีที่ที่ใช้ในการเดิน จะบอกว่าเป็นจุด เป็นแลนด์มาร์คของเขาเองครับ หมายถึงภายในสนามบินสิงคโปร์นะครับ
และเทอร์มินอลสองก็มี
มีสถานที่ที่ ใช้ในการเซลฟี่หรือถ่ายรูปนะครับ
duty free แบบนี้อีกนะครับเทอร์มินอลสองใหญ่เหมือนกันนะ
ซื้อของที่ระลึก
อืม
โอ้เหมือนห้างสรรพสินค้าหรูๆ
สิงคโปร์เขาจัด จัดสรร
ที่หนึ่งเลยแหละครับผู้ชมครับ
ได้ดีมาก
นี่ครับดิวตี้ฟรีของสนามบินแห่งชาติสิงคโปร์นี่คือโอ้โหสุดยอดครับ ก็แบรนด์เนมหรูๆเพียบเลยนะครับ สำหรับคนที่พอจะมีกระตังอะเนาะ สำหรับเราก็ได้แค่เดิน survey แล้วก็
อืม
ถ่ายวิดีโอนะครับถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะครับ
อันนี้คงน้ำหอมนะ น้ำหอมนะครับ
เอฟ ซีนะครับก็จะได้ดู
โคสเมติก
ว่าถ้าเกิดว่าไปสิงคโปร์แล้วนะครับ
อันนี้เป็นขนม ของเด็ก
เผื่ออยากจะได้อะไรติดไม้ติดมือ
โอคาวทรี
กลับบ้านไปฝากนะครับ คนที่บ้านหรือทางครอบครัวหรือ
แต่ลูกผมไม่ค่อยกินขนมที่บ้านผมมีขนมเยอะ
ซื้อของไปฝากเพื่อนๆก็นี่ครับมีประมาณนี้คุณผู้ชมครับ
ก็ไม่
อ่ะงั้นผมเดินไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันครับผู้ชมครับก็ยังพอมีเวลาอยู่เนาะเดี๋ยวดูไปด้วยกันครับ
เป็นจะต้องซื้อ ครับ โอ้นู่นเพื่อน สุดลูกตาแล้ว
ด้านหน้านี้ อ่าน่าจะเป็นทางไปเทอร์มินอลซี
ผมไม่มีกำลังไปแล้วนะ
นะครับของสนามบินแห่งชาติชางงิสิงคโปร์นะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าผมคงไม่ไปถึงขนาดนั้นหรอก
อันนั้นไปทางไปไปเทอร์มินอล ซี
นะครับเดี๋ยวคงต้องย้อนกลับแล้วล่ะนะครับเพราะว่า
บี ครับ Transfer B
นี่ผมตั้งใจที่จะเดินทางมาถ่ายนะครับ
ไปทางนู้นแต่ผมไม่มีกำลังจะไปทาง
ถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อมาแบ่งปันนะครับเพื่อนๆแล้วก็คนที่
โอ้ นี่
กำลังจะเดินทางไปสิงคโปร์หรือ
perfume ร้านขายใหญ่มากเลยฮะ
ไปประเทศอื่นผ่านสนามบินแห่งชาติสิงคโปร์คุณผู้ชม
นั้นเป็นหลุย หลุยตอง
แล้วมีโอกาสได้เปลี่ยนเครื่องครั้งแรกนะครับ
หลุยวิตตอง
ก็จะเอามาให้ดูว่าเขามีลักษณะแบบนี้นะครับ การเดินทางเชื่อมต่อระหว่าง terminal แต่ละ terminal นั้นสะดวกสบายคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับ ผมตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าตั้งใจที่จะ
เขาว่าถูกว่างั้น แต่ผมไม่รู้ผมไม่อิน
แบ่งปันข้อมูลนะครับการเดินทางเชื่อมต่อระหว่าง terminal ของสนามบินสิงคโปร์คุณผู้ชม คือมันเป็นอะไรที่แบบ ปวดหัวบ้างเนาะเวลาที่เราต้องการที่จะเดินทางไปอีก
นะครับเดี๋ยวผมจะมาสุดแค่ตรงนี้พอ
terminal หนึ่ง ไปยัง terminal แต่ว่ากูจะไปยังไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนึกภาพออกปะ
และนะครับไม่มีธุระจะไปทางนู้นไม่เดินไปดีกว่าเดี๋ยวเสียเวลา
เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าใครที่จะไปสิงคโปร์หรือไปต่อเครื่องที่ประเทศสิงคโปร์นะครับสนามบิน Singapore Changi ครับ เป็นครั้งแรกต้องมาดูครับคุณผู้ชมครับ
นะครับถ้ากะว่าเพื่อนนั่งสายการบินอื่นแล้วมาเจอ
มาดูคลิปนี้ก่อนเลยครับคุณผู้ชม เอาละครับก็เหมือนกับที่ผมบอกครับ
ป้ายแบบนี้ก็ไปตามป้ายผมว่าสะดวกมากอะ
สนามบินสิงคโปร์เนี่ยนะครับรัฐบาลสิงคโปร์ก็เอา
ไม่ต้องกลัวหลงนะครับ แต่ว่า บอกว่ามาตอนแรกก็แอบหลงอยู่นะมาตอนแรกไปแรก
ห้างสรรพสินค้า หรูๆนะครับ ที่เป็นแบรนด์เนมต่างๆเนี่ย
เพราะมัน
มาลงนะครับไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวหรือว่านักเดินทางต่างๆนะครับ
Transfer ไงมันต้องเปลี่ยนราคา
ได้จับจ่ายใช้สอยแล้วก็ช้อปปิ้งซื้อของฝากนะครับ
เปลี่ยนราคาแล้ว เดินไม่รู้ว่าเดินไปทางไหนยิ่งยิ่งที่เราต้องมาเวลากระชั้นชิดแล้วต้องเปลี่ยน flight อะครับ
ไปฝาก คนรู้ใจหรือใครก็แล้วแต่นะครับที่ต้องการซื้อของไปฝากนะครับ
มันจะ ค่อนข้างที่จะ
ไว้อยู่ที่นี่นะครับ เสร็จสรรพครบเกือบทุกยี่ห้อเลยคุณผู้ชมสินค้าที่อยู่สนามบินแห่งชาติสิงคโปร์ก็จะมีทุกอย่างเลยครับคุณผู้ชมครับ
กดดันอยู่พอสมควรเนาะ แต่ว่าเคยมาแล้วนะครับมา ต้องใช้ว่าบ่อยแล้ว
เครื่องเล่นนะครับ
อ่าเผื่อใครที่ยังไม่เคยเดินทางแล้วเดินทางมาครั้งแรกจะรู้ว่ามัน
ของเล่นเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ
มันสนามบินสิงคโปร์เป็นอย่างนี้นะครับ
เครื่องสำอาง แบรนด์เนมแล้วก็ ชากาแฟขนมขบเคี้ยวทุกอย่างครับที่พอที่จะเป็นของฝากได้นะครับแน่นอนครับมันเป็น duty free คุณผู้ชมครับผมอ่ะแล้วแล้วก็มาถึงเวลาที่รอคอยนะคุณผู้ชมครับตอนนี้
อะมาดูประชาสัมพันธ์ครับไม่ใช่คน
สิ่งที่ผมต้องทำคือผมจะไปยัง Terminal สองนะครับ
ต้อย อ่าตอนนี้เราอยู่
เพื่อไปต่อเครื่องคุณผู้ชมตอนนี้เครื่องบินจอดรออยู่นะครับ
เราจะไป Terminal สองตรงนี้ครับเพื่อน
อ่าเดี๋ยวผมดูก่อน ตอนนี้เนี่ยผมจะไป Terminal หมายเลขสองตรงนี้นะครับ
แต่ตอนนี้เราอยู่
อ่าจาก
เราอยู่
ผมอยู่ตรงไหนนะที
เอ
หนึ่งเหรอ ผมอยู่ ที หนึ่งบริเวณนี้หรือเปล่านะ
นี่ครับ เราไปตรงนี้
ในตั๋วบอกว่าเป็นไม่ใช่สิคุณผู้ชมครับ
ไม่ใช่
ตอนนี้เราเราอยู่ตรงนี้ครับ
ไม่ใช่ตอนนี้
In six hundred meters, turn right.
นี่นี่ นี่ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ you are here นะครับ you are here นะครับเพราะฉะนั้นดูสิคุณผู้ชมนะครับ
ผมจะไป Terminal สอง ผมจะนั่งแล้วรอรถเมล์ตรงนั้นครับ
สีเขียวฝั่งตรงผมจะไปฝั่งตรงข้ามคือสีแดงครับนี่ครับไปทางนี้
อ่า ไปดีกว่า
ถ้าเราเดินก็ต้องเดินตามนี้เลยครับคุณผู้ชมครับนี่อ้อมไปอย่างนี้เลยตัวยูนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรผมจะนั่งรถไฟนะครับ ผมจะนั่งรถไฟเวียน
ไป Terminal สอง
Sky Train นะครับให้คุณผู้ชมดู
เนี่ย SkyTrain ที่สอง
อ่ะเรารู้พิกัดเป้าหมายแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่ขึ้นรถไฟเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับ
อุ๊ยรถไฟมาแล้ว
Turn right.
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมรอคันหน้า
ต้องไม่ลืมนะครับมันฟรีครับผู้ชมครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องเสียตังค์ครับคุณแค่กระโดดขึ้นไป
ครับ เมื่อกี้พอดีไปเดินเดิน
แล้วขอพร้อมของที่เป็นสัมภาระของคุณนะครับ
ดู
กระโดดขึ้นไปบนรถไฟนะครับแล้วก็
Duty Free ของ Terminal
รอให้มันวิ่งขึ้นวิ่งไปถึง terminal ที่คุณอยากจะ ลงแล้วก็กระโดดลงไป
Transfer A Transfer A Terminal หนึ่ง
ได้เลยนะครับ
เฮ้ย ไม่ใช่ดินี่ Terminal อะไร Terminal
นะครับอ่ะมาดูอ่ะเดี๋ยวผมหา
C
ทางขึ้นรถไฟก่อนนะ นี่
เดี๋ยวผมจะไป
นะครับ
Terminal สอง
อ่านี่ไงเอนะครับนี่เนี่ยนี่ Skytrain to ที สอง ผมจะไป ที สอง ผมก็ต้อง
ไม่เป็นไรมันเวียนทุกสี่นาที
มาขึ้นตรงนี้นะรถไฟเพิ่งออกเลยคุณผู้ชมนั่นดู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 
นั่งเล่นได้ทั้งวันครับไม่ได้มีเวลา
นะครับออกไปแล้วลำหนึ่ง
แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ต้องทำเวลาด้วยกา
นี ไม่เป็นไรครับ
รีบวิ่งนะครับ
เหมือนที่ผมบอกคุณผู้ชมครับทุกห้านาทีเดี๋ยวมันมาอีกทีไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวครับ การนั่งรถไฟนะครับมันไวกว่าที่การที่เราจะเดินละกันคุณผู้ชมแต่ถามว่าเดินได้ไหมก็เหมือนที่บอกครับเดินได้ครับต้องใช้เวลาคุณผู้ชมแต่เขาก็ไม่ได้
กลายเป็นหกนาที
ปล่อยให้เวลาคุณเสียเปล่าๆนะครับ
Next flight
เขาก็มีห้างดิวตี้ฟรีมี
six minutes ตอนนี้เวลา เวลาท้อง
ห้างสรรพสินค้าหรือว่า
ท้องถิ่นคือสิบสามเท่านะครับเวลาที่สิงคโปร์จะเร็วกว่าเวลาที่
ร้านขายของชำร่วยของที่ระลึกนะครับ
เมืองไทยหนึ่งชั่วโมงอ่าเดี๋ยวเราจะ
พอที่ซื้อไปฝาก
รอรถไฟครับ
คนรู้ใจหรือคนที่บ้านหรือคนทางบ้านที่คุณต้องการเยอะซื้อไปฝากครับให้ครับนู่นผมจะนู่นเลยคุณผู้ชม
ไป terminal นู่นเลยที่นั่นอาคารนู่นเลย ครับเดี๋ยวมันจะวิ่งอ้อมไปนู่นเลย รถไฟ
นู่น
อ้อมมาแล้วนะ
นี่ครับรถไฟมันจะเวียนไปตามนี้ครับตามมือผมเลยครับนี่ครับเวียนไปโน่นแล้วก็ไปจอดตรงนู่น
ไป terminal สอง
terminal สองนู่นเลยครับผม ไกลนะ
ทางนี้
จะเดินไหมล่ะเดินก็เดินได้ครับแต่ต้องใช้เวลานะครับ
ใครมันตั้งชื่อวะเนี่ย
นี่ครับอ่ะเดี๋ยวรอรอรถไฟก่อนห้านาที นะครับ อ่ะเดี๋ยวก็เริ่มจะมีนักท่องเที่ยวนะครับที่จะไป terminal สองนี่ก็มานั่งรอรถไฟกันตรงนี้แหละนะครับ สบายๆชิวๆคุณผู้ชม นี่ครับแต่ถ้ามีเวลาว่างก็มานั่งศึกษาหรือมายืนศึกษานะครับ นี่ครับวิธีการใช้วิธีการเดินทาง
เราจะไป transfer
ระหว่าง terminal ของสนามบินแห่งชาติสิงคโปร์นะครับนี่ครับก็ดูได้นะครับ
F ห้าสิบสี่เออ
ครับคุณผู้ชมเห็นตัวอักษร A
F ห้าสิบสี่ ห้าสิบหกอะไรประมาณนี้แหละ
นะครับที่อยู่ในไฮไลท์สีเหลืองๆไหมครับ
เดี๋ยว ไม่เป็นไรครับผมจำไฟ
นั่นก็คือ terminal A คุณผู้ชม
ไฟคือเอส คิว เจ็ดหนึ่งสอง
A หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะระบุในตั๋วของคุณผู้ชมเองครับผู้ชมครับ
ไปตรงนี้ ขึ้น แล้วก็ drop เลยไม่เทเลยนะครับ
ส่วนปลายทางคือ terminal F นะครับ
เราเดินนิดนึงเป็น
F มันก็จะระบุในตั๋วของคุณผู้ชมเช่นกันครับว่าต้องไป
transfer E
F สิบ F
แต่ถ้าจะมาจากที่นี่
ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็
มานี่เราต้องเดินนิดนึงเลย่
แค เดินทางนะครับ
ก็ไกลอยู่นะครับ
ก็คือขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็มันจะ
มานี่
วนนะครับ
นั่งรถ
เส้นนี้ terminal นี้ station นี้นะครับจะพาคุณผู้ชมเดินทางจาก
ไฟดีกว่า เยี่ยม นั่งรถไฟดีกว่า
A ไปยัง F นั่นเองคุณผู้ชม
มาตรงนี้
ง่ายใช่ไหมล่ะคุณผู้ชมครับขึ้นไปเลยไม่ต้องห่วงปลอดภัยครับคุณผู้ชมครับเพียงแต่ว่าแผนเวลาให้พอนะครับ
รอ รถไฟมา
การเดินทางโดยรถไฟฟ้าตรงนี้นะครับ
โอเค
ผมผมในใจผมเนาะมันเป็นการใช้เวลาที่
ไฟมาพอดี
กระชั้นที่สุดละครับผู้ชมครับ นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เราตก flight นะครับอย่าเดินทางช้อปปิ้งดูจนเพลินนะผู้ชมนะนะครับคิดด้วยนะครับว่าเผื่อเวลาไว้ด้วยนะครับว่าเดี๋ยวตกเครื่องเอานะต่อให้มันเป็น Skytrain ก็เถอะนะครับ
แล้วเรา กลับไป ไป terminal สองนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า มันไม่วิ่งตรงไปเดี๋ยวมันจะย้อนกลับไป terminal สองเหมือนเดิมครับ
อ่ะไปดีกว่า รถไฟมาพอดีผู้ชมเดี๋ยวผมขึ้นไปเลยแล้วกันครับ
terminal สอง
นี่ครับนี่คือภายในรถไฟนะครับ Skytrain Service นะครับของสนามบินแห่งชาติสิงคโปร์ครับ
ที่ภายใน
ของเมืองไทยไม่มีนะครับของเมืองไทยต้องเดินอย่างเดียวผู้ชมของเมืองไทยเนี่ย
รถไฟฟ้า
ต้องเผื่อเวลาเยอะๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอผู้โดยสารท่านอื่นนะครับขึ้นให้เต็ม คันก่อนแล้วกันคุณผู้ชม ในระหว่างนี้ก็จะนี่ครับ
นี้ผมก็เข้ามาในรถไฟแล้วนะครับเดี๋ยวไปไป
นี่ครับผู้โดยสารนะครับ นะครับยังไม่ออกครับยังไม่ออกเดี๋ยวรอผู้โดยสารก่อนนะครับจริงๆแล้วผู้โดยสารจะมีเยอะไม่เยอะมากน้อยแค่ไหนไม่สนใจครับเขาออกตามเวลาคุณผู้ชมไม่มีคนก็จะออกตามเวลานะครับเขาจะเปิดรับผู้โดยสารประมาณสัก
เจอกันที่ terminal สอง
สองนาทีนะครับสองนาทีก็ไปแล้วนะครับสองสามนาทีประมาณนี้นะครับเป็นเวลาที่ผมคะเนขึ้นมาเนาะเพราะจริงๆมันมันมันเปิดให้ขึ้นมายืนภายในรถไฟก็ใช้เวลาไม่นานมากคุณผู้ชมครับแป๊บเดียวเท่านั้นเองรถไฟก็จะปิดแล้วก็เดินทางไปยัง terminal ปลายทางที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะครับผู้ชมครับ
We are now leaving
อ่ะนี่เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าก่อน
Terminal two.
นะครับ นะครับนี่ครับเป็นรถไฟอัตโนมัติไม่มีคนขับนะครับมันถูกโปรแกรมคุณผู้ชมไม่มีคนขับนะครับถูกโปรแกรมโดยคอมพิวเตอร์ครับ นะครับเป๊ะเป๊ะก็คือเป๊ะเป๊ะเหมือนที่ผมบอกนะครับ นะครับอ่ะไปเลยอ่ะเดินทางนะครับ ไปยัง terminal ที สองจาก ที สามนะครับอยู่อีกฟากอาคารคุณผู้ชมดูเองแล้วกันนะครับคุณผู้ชมดูเองนะว่าไกลไม่ไกลนะดูนะนี่ครับ
กระโดดขึ้นรถไฟเมื่อกี้ครับ
นี่ครับเรามาจากอาคารนู่นที อ่า ที สามจะไป ที สองนะครับดูครับ นี่ครับมันต้องวิ่งผ่าน อ่า นี่ครับโอ้โหถนนหนทางที่สิงคโปร์นะครับ
ดูครับ นี่คือ
นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้บ้านเมืองสะอาดมากนี่ นะครับ
อยู่คนละอาคาร
บ้านเมืองที่สิงคโปร์สะอาดมากเพราะอะไรไหมครับ
เดินได้นะครับ มันมีทางได้อยู่
ทิ้งขยะโดนปรับอ่ะติดคุกด้วยนะครับผู้ชม
ผมว่านะ มันมีอาคารตรงนี้
นี่นะครับ
จริงด้วยมันครับ ผ่านโดมสีเขียว
อ่าไปเลยเรื่อยๆไกลไหม
นะครับ แล้วก็เชื่อมมาหา
เดินไหวไหม
Terminal สองครับโอ้ไกลอยู่นะ
นะครับดูโอ้ไกลมากคุณผู้ชม
แต่เดินได้ครับ
ไปเรื่อยๆเลยครับ ครับอ่ะ
เดินได้
แค่อึดใจเดียวนะครับอีกแค่อึดใจเดียวก็ถึง terminal ที สามแล้วนะครับอึดใจเดียวในการนั่งรถไฟ Sky Train นะครับนี่สะดวกสบายคุณผู้ชม
รถไฟมีสามตอน
นะครับ ผมไม่ได้โปรโมทให้สนามบินเขาแต่อย่างใดนะครับผู้ชมครับผมแค่
อยู่ตอนหน้าสุด
เหมือนที่บอกครับว่าผมแค่ทำขึ้นมาเป็นคลิปที่เอาไว้แชร์กับใครก็ตามนะครับที่พอไปถึงสนามบินแห่งชาติสิงคโปร์ครั้งแรกนะครับ
เมื่อกี้หน้าสุด อ่าเราใกล้จะถึง
ที่เอ้ยกูจะไปยังไงดีวะอะไรเงี้ยให้เปิดมาดูคลิปนี้เลยคุณผู้ชม
สถานีเทอร์มินอลสองแล้ว
นี่ครับอ่าใกล้จะถึงแล้วไกลไหมล่ะ นะครับนี่รถไฟมันวิ่งเร็วนะคุณผู้ชมนะ นะครับ วิ่งเร็วพอสมควรเลยนะนะครับแต่ว่านี่ก็ นี่ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ก็ลองกะดูนะครับถ้าคุณผู้ชมเดินเนี่ยเดินด้วยเท้าเนี่ยครับ มันจะใช้เวลาแค่ไหนหนึ่งหลงทางสอง ต้องเดินตามป้ายนะครับโอ้เสียเวลานะครับ
ฝั่งลงไม่ได้นะเพราะว่า
แน่นอนครับโหลดขึ้นรถไฟเลยดีกว่ามา
ชั้นสาม
ตามผมมาเลยคุณผู้ชม
ดูฝั่งนี้ฝั่งเดียวอ่าไปดูมาดู
นี่เทียบท่าแล้วก็เปิด
เอสคิว เจ็ดหนึ่งสอง
N N N มาถึงแล้ว
เอสคิว
ทีสองนะครับ terminal ที สองนะครับ ก็จะเธอ
Singapore Airlines to Bangkok to Bangkok เอส
มี terminal ย่อยนะครับตระกูล F นะครับ F
คิว เจ็ดหนึ่งสอง เอฟห้าสิบสี่
ขึ้นไปนะครับ F สามสิบ สี่สิบ อะไรก็ว่าไปอ่ะคุณมาดูไฟนี่ผมจะไป F ห้าสิบสี่ ตรงนี้นะครับมันก็จะมี terminal นะครับให้ดูแล้วก็จะมี
gate ยังไม่เปิด
flight number
แต่เราเดินหาช้อปปิ้งก่อน
นี่นะครับถ้า flight number ของคุณยังไม่โผล่
อันนี้คือรถไฟนี่จะกลับไปอ่า เมื่อกี้เรามาจาก Terminal สามเพื่อน
แล้วคุณรู้ว่าคุณมาก่อนเวลาแสดงว่าเขายังไม่เปิดให้เช็คอิน
เดี๋ยวมันจะกลับไป Terminal สาม เดี๋ยววิ่งอยู่นี่แหละนะครับ
นะครับแต่ว่า flight number ของคุณโผล่ขึ้นมาตรงตรงตาม
วิ่งไปมาวิ่งไปมานะครับ
terminal ตามตั๋วนะครับ ก็ไปทำการเช็คอินได้เลยคุณผู้ช
ดีดีดีอ่ะทีนี้ผมไปหา เอฟ ห้าสิบสี่
มนี่นะครับ
ผมก่อนไปดูก่อนมันอยู่ตรงไหน
นี่นะครับ flight ที่ผมจะเดินทางก็คือเอสคิวเจ็ดหนึ่งสอง
เอฟห้าสิบสี่ เอฟ ห้าสิบสอง
ครับของ Singapore Airlines คุณผู้ชม
เอฟ ห้าสิบเอ็ด นู่น ห้าสิบสี่ ไกลๆนู่น
เดินทางไปยังสถานีปลายทางกรุงเทพสุวรรณภูมิคุณผู้ชมครับ
น่าจะอยู่ไกลนู่นนะครับ
นี่ครับสะดวกสบายครับโอเคละผมเห็นแล้วว่า
เอฟห้าสิบสี่กัน
อ่าของผมคือ F อ่า ห้าสิบสอง
ไปดูหน้างานก่อน
ครับเดี๋ยวผมไป เอฟ ห้าสิบสอง เนาะเดี๋ยวเดินไปนะครับเรื่อยๆครับมีเวลาครับ ผมรู้แล้วว่าผมต้องไปที่ เอฟ ห้าสิบสอง เพราะฉะนั้นผมมีเวลาที่เดินนะครับ survey ดูที่ต่างๆในพื้นที่ของอ่าสนามบินแห่งชาติสิงคโปร์แห่งนี้ในปีกฝั่ง Terminal สองนะครับผู้ชมครับเขาก็จะมีนี่ครับประมาณนี้นะครับมี
ห้าสิบ เดี๋ยวผมไปซื้อของก่อนดีกว่า
ร้านอาหารนะครับร้านบะหมี่โอ้โหคุณผู้ชม
เดี๋ยวค่อยเดินกลับไปเอฟ ห้าสิบสี่ทีเดียวเลย จะได้ไม่เสียเวลา
บะหมี่เกี๊ยวชามละสามร้อยไม่ไหวครับสามร้อยบาทนะครับ ไม่ไหวครับ ผมได้แค่ อดใจแล้วกันแล้วไปกินที่เมืองไทยแล้วกัน
นี่มี
อ่ะเดี๋ยวผมเดินดูครับ
พื้นที่ให้เด็กเล่นเหมือนของที่ยุโรปเลย
อ่านี่เขาก็เป็น playground สำหรับเด็กๆเนาะ
ของนอร์เวย์แล้วก็
นี่ครับเหมือนที่สนามบินที่ยุโรปนะครับเหมือน
ที่เดนมาร์ก โคเปนเฮเกนลูฮันก็มีแบบนี้นะครับ
โคเปนฮาเกนลูปแฮนเหมือนกับออสโลนะครับ
นะครับ แต่เมืองไทยไม่มี นะครับเมืองไทยก็คือของแบบไทยๆ
เหมือนที่ออสโล อ่าออสโลนี่คือของ
เมืองไทยไม่มี
ของประเทศอะไรวะนอร์เวย์อ่าเหมือนที่นอร์เวย์ครับ เช่นกันครับ
เด็กๆก็เล่นกันสนุกเลยล่ะ
ที่สิงคโปร์ก็มีแต่ของเมืองไทยผมยังไม่เห็นนะครับแบบนี้นะครับ เมืองไทยปรับปรุงหน่อยก็ดีนะครับ ในส่วนอ่า playground ของเด็กๆนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารโซนกาแฟคาเฟ่นะครับ อ่ามันก็มีหลายร้านนะคุณผู้ชมนะครับก็มี
อ่ะ
ที่ ซื้อช้อปปิ้งแบรนด์เนมเหมือนกันกับ ปีกฝั่ง Terminal ที สาม เช่นกันครับคุณผู้ชมครับนี่ เดี๋ยวตอนนี้ผมเดินหา
อืมซื้อของฝากเด็กๆครับ
ช้อปปิ้งนะซื้อของไปฝาก
ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะ
คนที่บ้านนะครับเล็กน้อยแล้วกันคุณผู้ชมไม่ใช่ของแพงมากครับเป็นของซื้อเป็นของเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไปเทอร์มินอลเอฟห้าสิบ
ไปฝากคนที่บ้านนะครับไปฝากลูกสาว
เอฟ ห้าสิบสี่
อ่าผม F เดี๋ยว
ครับ
แป๊บนึงนะ ขอเดินไปดู terminal ตัวเองก่อน
ร้านเสร็จแล้ว
F ห้าสิบ
ซื้อของ
ห้าสิบอะไรห้าสิบสี่ป่ะ
ซื้อของหมดแล้ว
เดี๋ยวขอไปดูก่อนคุณผู้ชมครับไปไปดูกัน
ตามเกรสนะครับ
เดินไปทางนี้ครับมันเป็นลูกศรชี้ชัดเจนคุณผู้ชมไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าจะหลงนะฮะ เดินไปตามตามลูกศรเลยครับผู้ชมครับ
รถไฟก็เวียนกลับไปแล้ว
ไปด้วยกันครับผมไปเดินไปเรื่อยๆเลยครับ
เอฟ ห้าสิบเอ็ดถึง เอฟ หกสิบตรงไป
เอฟ ห้าสิบเอ็ดถึง เอฟ หกสิบ ไปทางนี้อ่ะเดินตรงป้าย
ไปรอกลับบ้านเรา
ตรงป้ายป้ายบอกขนาดนี้หลงก็ไม่ใช่แล้วนะครับผู้ชมครับอ่ะเดินไปเรื่อยๆครับ ดูของสวยๆงามๆดูอะไรก็ตามที่เรายังไม่เคยเห็นนะครับก็ดูแล้วก็ จดจำเพื่อเอาไปเป็นประสบการณ์ครับว่าอ่าครั้งหนึ่ง ได้เดินทางมายังสิงคโปร์แล้วนะสนามบินแห่งชาติสิงคโปร์ก็เป็นประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับ อ่าตามนี้เลย ครับผม
Head southwest.
ไปเรื่อยๆเลย
In four hundred meters, turn right.
ตามผมมา ครับตามผมมา
เอ ส คิว
นี่ตามมาเลย
สองเก้าสองแปดกลับไปสศาลายา
นี่เอฟห้าสิบเอ็ด Terminal เอฟห้าสิบเอ็ด นะครับ
ถ้าเป็นไฟก่อนผมมาดี
เช็คดูให้ดีนะครับ เอฟ ห้าสิบเอ็ด มันก็จะตรงกับ
ตอนนี้บ่าย
ตาม ตั๋วเครื่องบินที่ทางสายการบินเขาปริ้นให้เราหรือเปล่านะครับ
บ่ายสองยี่สิบเจ็ดละ ได้เวลา
สายการบินต้นทางที่เราเดินทางมานั่นแหละครับผู้ชมฮะ
boarding ของเอส คิว
นี่ครับตรงไหม
เจ็ดหนึ่งสองแล้วล่ะครับนะครับ Terminal
ไม่ไม่ใช่ก็ไปตามที่เขาระบุไว้ใน
ห้าสิบสี่ไกลๆนู้น
ตั๋วเครื่องบินนะครับที่เขาบอกว่าต้องไปต่อเครื่องโดย terminal นั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าให้คุณจำนะครับจำเลข flight ตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็ เดินไปตามเลข flight ที่เขาขึ้นจอมอนิเตอร์ให้ดูนะครับสะดวกสบาย ป่ะ แอร์เย็นๆนะครับนี่ครับ terminal เอฟ ห้าสิบสี่ จริงๆแล้วผมต้องมา เอฟ ห้าสิบสี่ เนาะขออภัยที่บอกว่าห้าสิบสองนะครับ เอฟ ห้าสิบสี่ ต่อเครื่องนะครับ
Terminal ห้าสิบสี่
นี่ครับไป เจ็ด
เปิดให้ boarding แล้ว
เอสคิว เจ็ดหนึ่งสอง Singapore Airlines คุณผู้ชม ครับผมแต่ต้องบอกว่านะครับ
ห้าสิบสี่เอส
ตรงบริเวณ ที่โหลดหรือว่าเช็คอิน terminal นะครับแห่งนี้นะครับเขาห้ามถ่ายวิดีโอคุณผู้ชม
คิวเจ็ดหนึ่งสอง อ่ะกระเป๋าผมน่าจะถูกย้ายมา จากเอส
ห้ามเลยนะครับเป็นกฎของสนามบินแห่งชาติชางงีครับ
คิวเก้าสองแปด แล้วก็มา
ผมต้องขอ
ที่ เอสคิว
ลาคุณผู้ชมนะครับตรงนี้เนี่ยเพราะว่าผมเดินทางมาถึง terminal ที่ต้องการที่จะ
เอสคิวเจ็ดหนึ่งสองแล้วล่ะครับ เดี๋ยวผมจะ
ต่อ flight แล้วครับตรงนี้นะครับ
เข้าไปตรวจสัมภาระเอาเช็คอิน yes
terminal ห้าสิบสี่ไปกรุงเทพครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผู้ชมคลิปนี้สวัสดีครับ
โอเคโอเคโอเค